ป่าเพิ่นเลยเป็นน่าเนาะว่ะนเลยเพราะเพ่อกันโดยก็นเลยสวนทางกันโดยเกิดัวเป็นยางเนาะใครไปเห็นนะว่าเพลินซีรซึ์จังได้บัดไปเห็นมองเห็นบอนแล้วนะโดยโดยเป็นเจ้าีบ้อนเออเพลินดีใจบอสชนะเพิ่นมาอยากให้ไปเห็นเคยไปเห็นแล้วบอบอเคยนี่นี่แหละ กบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC กันเบิร์ดสุขสุขคนเนาะอกเอฟซีทางฝั่งลาวฝั่งไทยกับต่างประเทศกเขอกบสบายดีกันเบิร์ดสุขคนเด้อเนาะมาพ่อ,ขอ,ขอกันอีกแล้วกับซองบุญมาบรนเทาพี่น้องเลยมาพ่อ,อกันเมื่อนี้เนาะทางเฮากะมาหาทางน่องมวยพี่น้องเลยเนาะมาหาทางน้องมวยว่ออาแบบเป็นแฟนเลยพี่น้องเลยเนาะเพระาะว่าไผยภกระหู้กันเบิเบร,เร์ดแล้วเมื่อนี้ทางเฮากะ เป็นวันเาสาร์ก็เลยสิมาหับทางน้องเพื่อนนี่ไปเบิง้งที่ดินเนาะที่มีทางผู้ใหญ่ให้เข้าเป็นสะพานบุญซื้อให้เอ็นแล้วพี่น้องเลยเมื่อวานนี่เฮากลับไปถ่านเนาะแต่ว่าทางน้องเป็นโรงเฮียนก็มีเอฟซีทาเม็นเข้ามาอยู่ว่าสะบุนเนยคือพ่พาน้องไปเมื่อวันเสาร์กแมเนอยู่พี่น้องแต่ว่าทางเจ้าของที่ดินนี่เพิ่นมีเวียกเนาะเพิ่นมีเวียกว่าสิไปเวียกมือนี่สะบุนก็นเลยได้ไปเป็น เมื่อวานพอว่าเพิ่นนัดเฮาเมื่อวานนี่เพิ่นสีไปวียกเพิ่นสีขืนเบียงจันก่อนเพิ่นสีลงมาก,กับประมาณวันจันเพิ่น่าเนาะเฮาก็เลยอยากให้ทางน้องนี่ได้รับผู้อยากได้มอบให้เป็นของน้องนะเฮาก็เป็นเรื่องที่ค้าใจอยู่แบบว่าเฮาซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ได้มอบหมายให้น้องเพิ่นเนาะเฮาก็อยากมอบให้ทางน้องเพิ่นเอได้ถือซิ์เป็นของตัวเองแหละพี่น้องเ,เอเฮาก็ได้มือน,นี่ก็เฮาก็เลยคอ อทางเจ้าของทีเพอ่์อน,นี่หายูุขอให้ได้มอบให้น้องเมื่อนี้เพื่อว่าเพอร์ิกับมานีตอนแรงวันอาทิตย์มันกะสีโดนนานไปอีกเนาะจากหน่อยกับทางเพอรทาง FC เอฟซีเฮ้ากับซาโอ้ซบุญเลยมาตัวมาหลอกบอสนะบอร์อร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 แมนพี่น้องเลยเฮากับทีมาเมื่อวานนี่เพราะว่าทางเจ้าของทีเพอนน่์นี่นัดเฮ้าเฮ้ากับไปถ่าโดนเตะเมื่อวานนี่สซบุนก็ต้องขอโทษขอขอภัยน้องที่ปล่อยคลิปไปแบบนั่นเพราะว่า เอาไปถาแล้วทางน้องมวยเพิ่นกะยังเข่าหงาหงเฮียนหรือว่าไปพ่ตรงกันแหละพี่น้องเลยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้เฮาก็ได้มาฮอดแล้วก็นัดขอห้องทั้งเจ้าของที่เพิ่นว่าให้อยู่ซะเพิ่นก็เลยนัดให้เฮาลงมาแต่เศ้าบบให้ให้แล้วภายใน0ิบว่งกว่าเนาะเพิ่นก็เลยให้เฮาลงมาแต่เศร้าเฮา,า,า,ากเ็เลยลงมาพี่น้องเ้ยเมื่อวานนี่กะ ทางสมุนพนกับสีซอยเล่นเวียเรียนยังอยู่กับขอขอบวกขอบใจทั้งสมุนก็บาทองมีเพิ่นนนาะที่เป็นพระละให้มือว่านนี่ก็ได้ซอยกันว่าชันเพราะว่าทางเพิ่นน่ะสีไปเอาทางน้องมวยไปให้เฮาเฮากะไปถ่าเพิ่นอยู่พุ่นนี่ทางเฮากะเลยผิดพลาดกันเนาะก็เลยมาเป็นมื้อนี้เป็นวันเสาร์ก็ต้องเข้าใจกันทุกคนพี่น้องเลยเฮากะ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะกะสิไปส่วนทั้งน้องเพิ่นไปเบิ่งน้ำกันพูดอะไรพี่น้องไปติดตามไปเบิ่งน้ำกันว่าทางความดีใจของน้องเพิ่นนี่เพิ่นสิดีใจแห้งสำหรับอาการของคนดีใจที่มีทางผูรักษ์ใูญ่ได้ซื้อทีดินดอนตอนหย่าให้เป็นของตัวเองเนาะไปเอากรสิไปเบิ่งน้ำกันก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขคุณไปทางเอื้อยใจดีเนาะหรือว่าเอื้อยหักของเฮาอยู่ทางประเทศ ออสเตเรียพี่น้องเลยแล้วก็ทั้งไอฮักเพิ่นก็นอยู่ทางเมกาเนาะที่ได้ให้เข้าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นปะ่ะเพิ่นก็อาลายายกันห้างพี่น้องเลยสีผ้าเข้าไปหาท่านเพิ่นสักคนสีส่วนเพิ่นไปเบิ่งจักหน่อยเจ้าของทีเพิ่นสีไปก่อนเนาะโอ้ทองฟ้างามแท่นนี้อ่ะเข้ามาฮอดมาถึงพอดีแบบนี้เฮาก็ไ,ได้อ่าเติมมาแต่ชั้งใดได้อีหละ่ะนนี้ <S <S อ่าสบ,บายดีโอ้คุณแม่เพิ่นก็ได้ อ่าครผัวเป็นได้เฮาเมื่อวานนี่เปเลขแล้วออกเลขเราไม่กระเบื้อคักปานยังรักเลวใครกูมาชื่อโอ้เปรคักกะะรีเมื่อวานนี่ฮะพี่บ้าไล่ค่ะไม่กระเบื้อลาว่าแมนเราไล่เราเลยเนาะเราเปถืกได้อืมไม่กระเบื้อพอดีโออ้บบังมันยังได้บ้าบ้าบอพัดคือไปเอาน้ำแต่เ้าแท้ โดยมาหนำนองบ่เมื่อยเมื่อวานนี่บปได้ฝากเลยนะโอ้เมื่ออะไรเขาเอิอนคนดูไปตัดไม้นาคาสามล้ออืมสามล็อโอ้อะล้อนี่บ่ไปปูตีนั่นเปรได้แบบพัดเลยัด้เลยแก่มาเลยอืมอาโยเข้าไปโยเข้าไปเหยียบเด็กตะปูเด้อไปทั้งเม้ให้เหยียบเด็กตะปู ระวังอยอะเลยตะปูเด้วแต่ว่าระวังอยอะเลยตะปูเด้วปายมานั่งทักพี่ก็ได้อะมันจากหลายคนงับเข้าประตูประตางยังพากันกินข้าวกํายังอันนี้สบายดีระเบิดเด็กๆนี่มันยังกินข้าวกับปลาดุ๊กกินแล้วข้าวแล้วบิดถึงเจ้ายังเนี่ยแหละมาแต่สาไฟโดนโทรศัพท์ นี่ก็สิมีลมอีกว่ามันนี่ก็ได้ไปเที่ยวงานอีกว่า <laughs> มวอสุดท้ายได้มันนี่ะจะได้ทั้งน้องมวยได้อีละ่ะนะฝันอยังอยู่บ้า,านคืนน,นนี้บ่ <laughs> ได้ฝันบ่ค <laughs> านอนบ่ได้ฝันเออเต็นนอนเด้บ่ได้ฝันอยังนี้มได้ฝันค่ะแต่นอนฝันคือคอยว่า,าน,นี่ว่าฝันพี่ว่าอะไร แม่นั่นแล้วเปรแล้วว่าไม่กระเบื้อแล้ววะคิดว่าไรแล้วว่าอกไม่กระเบื้อเลยเหล็กลาวเ้าวัดเปเหล็กวัวเป็นเนยกินเแซ่บอยู่บ่ล่ะแซ่บบ่แซ่บแซ่บมาเนี้วันเสาร์ได้มันเนี้เนาะโดยเมื่อวานนี้จะเพิ่นไปใช้เมื่อวานนี้ ไปง่ายงัวน้ำมูไปง่ายงัวน้ำมูแต่แรกวแต่เอาบึ้มอ่านก็ได้ว่าโดยอย่างว่าอย่ากเรียกงัวบ่เมื่อเรียกนล้แม่บุญไปฮันเดียเรียกงัวไป็ง่ายงัวน้ำมูเลยแบบว่าดิ้นดิ้นมูนยาพุนละกวางกวางมิตรป่ายาโมพุนนะโดยไม่น้วัวก็ไปหาได้กับโมเฮน น้องมวยน้องมวยบะจักนําน้อโตซอมเห็นแม่อีเขาน้องมวยน้องตุ๊ตาก็บ่ตอกแม่เนแบบตอนอิดน่ะเฮาเมื่อเอาเฮาเมื่อเอาปึ้มปึ้มแลนีแลวันศุกร์กะต้องไปเพราะว่าไปอนามัยบ่เฮ็ดแบบว่าลงเดินบ่เพิ่นกให้คะแนนถ้าไปบ่ไปกบ่ได้คะแนนเอ่อพากันใหญ่งละออกทางนั้นเลยบัดนี้ โอ้ทางสวนป่าเพิ่นเลยอ่เป็นลาเนาะวกันเบ่พ่อกันโดยก็เลยสวนทางกันโดย่เป็นยางเนาะโดยนี่แต่มมานี่กะข้าวโพดข้าวมีรเบ้อมานี่ามสิบบาันบันุ่มตอแรกจังโคตรมันแต่งอกและเบ่โดยกําลังแต่ติดเก็บครบ เอ้บอกว่ามันนี้มาแต่เศร้าพูดแล้วสิพาไปพูดแล้วมันนี่สิพาเจ้าไปเบิ่งบ่อนนั่นเจ้าอยากได้พูดแล้วพาไปอย่างนี้พาไปเลื่องกระเปียก็กำลังหิวข้าวเยอะน้องมวยมากินข้าวเปียกจะกินข้าวเปียกมันลุงเนาะกินข้าวเปียกข้าวเปียกคนบ่ได้เปิดได้หั่นข้าวเปียกแซ่บมันนี่วันเสาร์เลย้าวเปียกแซ่บได้หั่นหน้าเวียนมอคอเนี้ย เด้หั่คอยคาประจำเนี้ยเนี้ยโลฮันเซโลมาดิกอมากินขเบียนฮันเราทางบํพัดเด้เป็นจังใดเด้เนาะวางอยู่บนเด้มาีิจักสิบนาทีโอ้ยคนหาประจังหาไนมาเตงปลูกบ่าออกแล้ววะไปบ้าข้อมือบ้าโอ้คนเนาะเป็นวัดเะไรเนี่ยน่ะสบายจ้ะ ว่าสบายวะฉันลำบากเห็นกินน้ำเย็นลายไปกินไล้น้ำเย็นไปหน้าหนี่กินน้ำเย็นลายพอได้ยังไงกินเลขากินจอกเดียวแต่เลิกกลิ่นคาบเศร้าตอนแรกกับว่าได้กินไงว่ได้กินยังงะคอายโดนเฝ้าลงมาเพราะว่ายพวกแหละเ้าไปเพราะว่าเจ้าของนันเพิ่อนกะยากคนละเมื่อวานนี้ว่าสีเอาไปแบบ นั่นแล้วอะพอดีนั่นกันก็นเลยเออไรกับฮู้ฮู้เพิ่งแล้วนะก็เลยแบบไม่ต้องนั่นเลยพาไปแบบเบิ่งเลยนะว่าทั้งเอฟซีว่าน้องมวยสิเป็นจังใดเด้อว <c oughs> ่าจะให้น้องมวยไปเห็นหม่องเห็นบอนเ <c oughs> ดี๋เนาะทะแผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ทั้งน้องมวยไปเห็นนะว่าเพิ่นสีฮู้ซึกจังใดบัดไปเห็นม่องเห็นบอนแล้วนะ

อันนี้โจ๊ตเตนตะก่อนพุนบ่ออันนี้โดยอันนี้ว่ามีอนยังโดยจดที่สิบห้าแต่คต้องสกายเอาแบบนี้บ่าโดยก่อนสิออกไปแต่ซื้อเบื้งข้างนอก่นนั่นนังเสพนซื้อก่อนโอ้ตหนังสืองามแท้อันนี้โอ่ตหนังสือแม่บุญนี่คือไก่เคียนี่แหละ ปึ <illas> ป่มมู้ปึ่มเอาเมื่ anyway. ม <học> อแล้วปึ่มเจ้ายืมปึ่มเพิ่นมาใกล้โดยเพิ่นกับมื่อนี่กับเพิ่นกะเอาไปเฮียนได้ปึ่มเพิ่นเดี๋ยวพยืมเขามาโดยโดตอนแรกเพื่อจังให้เพิ่นเอามาให้เจ้าจังนั่นเพิ่นเนาะโดยเดี๋ยวจักหน่อยก่อนจังออกไปเพราะว่า สีผ้าไปเบึ้งทีแหละจังหน่อยแอนทั้งสบุญเพิ่นสีมาเพิ่นผิวเอาชมเจ้าไปเพราะว่าม่บุญสีไปถ่ายอยู่พุน่นเอ้ก็จะได้ความหูซึก <c oughs> <c oughs> น <c oughs> ดีใจ <c oughs> ดีใจนะเดี๋ยวจากไปเบึง้งมองเบิ้งบนนะเนาะนี่เท่ากัมาหมอดหละมีแต่สีนัดทางเจ้าของทีเพิ่นมันว่านี่ ที่ว่าอยากให้เจ้าไปกับทางู้ใหญ่เพื่อนกะอยากเห็นเจ้าะเลยะเพราะว่าทั้งเจ้ากะยุ่งทั้งนี้นี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นมือไม้ก็บอกเป็นยังนั่นแหละเนาะืันนี้กะเอฟซีเพื่อนกะบรอลุ่นอยู่ภาเดสสิได้กะจะน้องมวยนี่ละมีแต่ไปให้เพื่อนมอบไม้ให้มอบให้เจ้าโดยทางสัมมโนตัวเล็กเพื่อนกะยังบอท่านได้มาได้เนาะไม่น้องมวยเนาะบอกเป็นยัง ไปเอาใบนั่นแหละก็ไปให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็มีแต่ให้เพิ่นเล่นเพิ่นยังให้นั่นแหลยมีแต่รอทั้งสาบุญเพิ่นมาก่อนโดยขี่รถใหญ่ไปน้ำเพิ่นมันจังสบายทั้งสาบุญเพิ่นก็ะแลนเรียงให้เพิ่นเมื่อมาบ้านเห็นแต่ทางแม่น้องมวยแล่นตรุยตรุยจังว่าไปตามหาลูกสาวแต่ในสุขาหลวงแล้วมาลุ่มเพิ่นก็ได้ล่ะไหตั้งใจเฮียนเลยล่ะเด้อโดย ตั้งใจเดียนดังใจเรียนลงมามันคุยกันถ้าม,มันแน่นพื้นมาเดี๋ยวฮาแต่งไปเนาะเออต้องรอก่อนเพราะว่านังเพิ่นกะกำลังพากันลงมาเพื้นมาเลยเอาสิไปก่อนเพิ่นกบรบโบได้ทางเจ้าของที่เพ่อน,นีนัดบให้กายสิบมมโมงพ่อดาเพราะว่าเพิ่นมีเบี้ยเพราะว่าเพื่อเพิ่นสีลงมาเนี่ยก็พุ่นแล้ว วันอาทิตย์เพื่อน่าตอนเล่วันอาทิตย์มันก็ต้องเป็นวันจันทร์อีกท่งข่อยก็อยากให้น้องให้เพื่อนแล้วนะอยากให้ร้วมูซื้อของน้องอย่างไดอยลาหนหลังจากนั้นเท่ากับสีบอกคือเฮานี้งานกับฮัดคันดุคันมันกับฮตัดรักหัวไว้คือเบาพัดแบกออกมารถหามลงมาเดี๋ยวจะไปเบิ้งว่ามันสีกุวกสีหอมจังใด อยากเห็นอาการน้องมวยน้ำนะว่าไปพ่อคีดดนินแต่เ <c oughs> พื่อนสีเป็นแต่เพื่อนสีเพื่อนสีแบบสีซื้อว่าคือเพื่อนสีไห้หรือเพื่อนสียิ้มจีหัวอย่างเห็นเนี่ยตอนนี้เพื่อนยังโ่เห็นมองแต่เมย์น,น่องมวยนี่คือสิเห็นแล้วบทบ่าบัดเนาะเห็นตะของบําบัดแหละบ่บเห็น,อนของตัวเองอเลยสิไปเห็นว่านี้แหละไปสัมผัสเลยไปสัมผัสนั่นเลยเนาะเดี๋ยวคอยไปเห็นค่อยกันยังดีใจได้กันยังดีใจ โดยดีใจเท่นะนะบวบวคิดนะนะโดยทีกระทา่งคุณยายเพิ่นซีที่ว่าเพิ่นห้นี่ก็เพิ่นซื้อห้ก็เต็มใจซื้อห้ก็บ่ได้วางสิ่งตล้แทนยก็ม่์แล้มวยก็ยังบ่คิดบ่กฟันว่าเพิ่นสิให้โอกาสอีกครั้งนึงเลยเฮาก็บ่กล้าคิดอีกโดยกแก็คือว่าแหละเฮาก็ในเมื่อมันแบบว่าเฮาบ่มีตัวเลือกแล้วแบบว่า กบก้าคิดต่อไปว่าเพิ่นสิให้โอกาสอีกข้างหนึ่งโดบไม่คิดเลือกโดยนี่ก็ยังซราูถึงน้องมวยที่สอบอีพออีเม่เพิ่นให้โอกาสแม่น้องมวยอีข้งหนึ่งโดยโดยดีบกดีใจร้ายแม่บุญเลยเดี๋ยวไปเห็นหมอกมันกันจงค่คยก็จะกเห็นอยู่ว่าสป็นจังไดนะแม่น้องมวยเป็นคนบอออกอาการมีแต่ดีใจนัานผู้เดียวแบบว่าแม่น้องมวยประมักเวว่อยังร้าย เขามีติดใจกับลูกเขาสองคนด้วย่น้ำเบอร์เก้าเขามีลูกกับเมย์อยู่กันสองคนกับหากันเพ่งกันดีล่ากันหญ่เป็นแซมเป็นสาวได้ไหมเสื้อผ้ากับขันซักผู้เดียวได้แล้วใหญ่งซักให้หลายหล่าเออเดี๋ยวเมื่อได้เจ้าสิได้ซักให้เมย์มาเห็นเมย์ซักให้โอ้ดเกือบน่ะ เอาวัาสิสักเองพอนวดไปสักใหายก่อนแล้วไปตายอยู่ละหัวเลยวักวเองก็ได้ดเลยเลยแม่น้ำมวยผัดเห็นยาเพ็รอย่าเห็นยาเพ็ดเ,เลยคิดเสวาลูกกะเพื่อนกะต้องมีแล้วอื่น อย่ามันซนังสืออรือว่าคอ,อ,อ,อยก่วงคิดคอย่อยก็จะให้ทั้งนอง้องพิ่นเฮ็ดเองนําเพราะว่าเป็นเกิดเป็นยางเนห้าเป็นแม่มาซักให้ลูกแล้วข่อย,ย่านจะในน้องมวยและสีแบบสีเลืงองเคยได้เออแม่นเ<ม>จ้าเป็นเกิดเป็นยางเป็นของลูกเรสิ<ด>แบบเ้ากะอันนี้ก็ก็ดีพ่ดีด้วยค่ะพ่อมีง่ายเนาะแบบบ้าน้องพื่นยญ่แล้วแต่จกให้น้องพิ้นเฮ็ดเองนี่นั่นแหละเนาะจะดนอู้ให้แม่ซักให้จะในลูกสิ มีติดไปได้โตโอ้ยยันลูกเขาเป็นแบบเว้นไปเด้ะไอ้แม่สักแมวเกิอบแม่ยังหันเลยนะมื็นหน้าสิแนะน้ำเป็นสักเองเพราะว่าน้องกับหูจักแค่ยุ่แม่มาเห็นพัชจะสักมาละเนาะแม่คีนตาวพัชจะสักรถมาได้แม่เจนอยากเห็ดแล้วได้แม่มาตรงเฮียนเอ้าเกิอบคือว่าปุ๊ดในหันว่าบ่เห็นแหละแนมไปว่าตากในหัวอะไรแบบเม่พัชอยากเห็ดให้ลูกเนาะจะเมนยู่ รบรเป็นยังนะสิ่งใดก็ได้เลยสิ่งใดได้ก็ทิไปคือแม่กะแต่แพงเพิ่นแหละอ,อยากเห็ดให้เพิ่นสะอาดสะอ้างหรือว่าอยากให้เพิ่นคือนมู่แหละไม่บุญเลยแต่ว่าลูกก็ซักได้อยู่แต่ว่าคันลูกปก็ยู่กับแม่ก็ซักเองโดยน้องมวยเพิ่นก็ซักเองได้อยู่หากเพิ่นแบบคัซิวล์แรกกับบุคือแม่โดยกัซซิโอนเพิ่นซักเองนะบาดง่ายเลย Uhm สักเองเด้ออีละเด้อเด้อมีแต่เจ้าไล่สิสักให้แม่เจ้าหวังท่านตู้ทั้งหยางเพื่อนกระยูผู้เดียวกินข uh> ้าวกินน้ำกระเอิญคนมากินน้ำเนี่ยเด้ออีละเด้อโดยกันมากๆกับแป้งอะไรนี่กับแป้งเป็นมาคอยมากโอ้รับไวอย่างมาาโดยมีแต่แม่น้อำลอยแบงอย่าดมาเอิญมากินน้ำกันมันจังแซ่บหลายคนเพื่อนก็กินน้ำได้ ลายมาม่าลายมากระแบงเป็นของหงกินเป็นเขาเป็นไข่เป็นนี่มาค่ณจังใดกับพูดแหละเข้าสิไปถ่ายยูพุนบ่ดยด้วยด้วดยด่ายยูพุนกอนดีเสียดีเสียหายทางกันเอาไปถ่ากันยูพุนจังใดก็ไมีแจ สาวุธมากกลับไปน้ําเพิ่นเนาะเลยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนํากันอยู่ที่อยู่ทางพุ่นแหละไปเบิ่งทางน้องวยเพิ่นเพิ่นสิเป็นจังได๋ก็ติดตามไปเบิ่งนํากันเลยว่าสิดีใจหรือสิบ่ดีใจกแล้วแต่เพิ่นสิให้บ่สิโอ้ดีใจ่สิให้ให้่ซะเคยให้อีบ่งเทกดีใจกันยิ้มออกมาบ่เคยให้แบบ เขอยางหาแต่น้ำตาเน่ยมันมันบ่ออกอ่ะว่งก็ดีแล้วน้ำตาบ่ออกน้ำตามอแล้วก็ดีฮะบ่พัดบ่พัดว่พีที่พิงซ่าเียเลยเฮ้ยแม่พี่ว่าพี่จะเอา มอแล้วบริษัทแล้วหักแล้วพี่ลาบุนว่ามาซื้อดินหแล้วล็กอัพผิกยองใช่มีข้าวนาแดงเหล็กถู๊กะหายรู้แล้วบอนนิมันแสบดีกะหายใจะเพิ่นชีบูฮู้เดากว่าเอาผักผิกใส่แดงผักผิดใส่เคนเนาะตายแล้วเนาะแมนท็ดดีใจให้ ไะทู้ไปแปะเลยแล้วแบนั้นม่มือตาบพะไร้แม่อมนตาบพราะไรเลยตายเปนตาบอดย้อนในนอกบอกผัดเนาะอเลยกันเด้อพี่น้องเลยนะตาบอดผัดเราเป็นคนดันตลูกไปยังสิบปาตั้งใดได้คุณพนันเมียบน่ะใส่สบโราชสัิบสองเอาไสัเม็ดนี่ซื้อน้าแต่ซื้อข้าเปียวมากินเลยมอแนวกินเผาเอาเอาควาชิถากินพร้อมกันอยจะกินเผาจะเจ็บพอ บ่อยแล้วสมเจ็บกระเพาะแล้วเจ็บกระเพาะแล้วหูรักหัวรักนั้นเพิินเฮ็ดไหลศิโตออกมาอแม่ไหล็ิโตเฮ้ยไปแล้วไปแล้วพวกเฮ็ดยังไงนะสุดไดีแม่สุดไดีแม่ขอบคครับสมบูอิมาเอาไพันน้ำจังไวยนะมมันไว ไปแต่เลยไปเราไปแล้วแล้วปัจจไปน้ำกันาะแเดงความนั่นน้ำกันไปตัดยทาเี๋ยวไปท่าเสานี่มันบอตกเสานึงมาเรียังานะวอสิมาต่ตนี่หลังมันจกมีนองประพัดนอะบนนางริวเขายิ้มข่าวว่าสเจ้าไปไน หิวแล้วน้ำมอหิวแล้กินนี่น้ำมอโอ้บ่งก็จะงงได้วยันเจ้าของทีเพิ่นนั่นได้นี่โอ้โหสีนั่นเด้ออาหารจะไปกันไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อโดยเด้อไปกันเด้อประพัดเด้อโดยสบายดีเด้อสบายดีเฮาก็ได้เนาะโอเคพี่น้องเนาะเฮากระมาสีไปถ่ายอยู่พุ่นบันในทั้งสมุนเพิ่นกําลังสีมารับไปเนาะเฮากระสีไป นั่นดีใจนัเพื่อนอยู่พี่น้องเลยฮะไปพ่อกันอยู่ทางที่ดินที่ดอนตอนหยาเพื่อนแหละฮาก็ได้บอกทั้งพี่ทั้งน้องแล้วเนาะว่าทีดินนี้เป็นของน้องมวยพี่น้องแต่ฮาก็ต้องอันสิไปมอบให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะไปมอบให้ทางน้องมวยนี่เป็นเจ้าของที่ดินอันนี้ก็มาบอกคือเป็นดินของเพื่อนแล้วแหละพี่น้องเลยปะไปเบื้องน้ำกันบาดนี้พี่น้องที่ตามไปบนที่ดินที่ดอนเพื่อนแหละวันนี้